Better pray I never find out Then she climbed into a Bonneville She said, I'm heading south Said, what the hell I went upstairs And climbed into bed About 5 a.m. I get a call from an old friend He said, you gotta get down here quick Before she winds up dead She's in the middle of a field She's behind a wheel She's doing donuts Oh, you know what I mean She drove through a fence into a ditch. She told me to tell you she ain't mad no more, but I think you should still keep your distance. And I swear I saw a woman at the end of the bar who looked like grandma stunned double. And she had a way about her that reminded me of her, and I knew I was in trouble. And I don't know what I said or did, but I must have said something to piss her off. Cause when I got home, I realized I didn't have a job, so when you find Will you let me- And they come once in a lifetime, and you might not see another one again. They know how to love, and they know how to hate. They might try to kill you, but at least they know how to bake. A pie that's sweeter than honey, sweeter than your first love, sweeter than the first time you got high. She don't give a damn, she knows who I am, and she knows what I mean when I tell her I'm scared. She ain't always right. She's never wrong. She's more of a man than you'll ever be. And I don't know why you won't leave her alone. And I swear I saw a woman at the end of the bar who looked like Grandma stunt Double. And she had a way about her that reminded me of her. And I knew I was in trouble. Cotton candy comes you and Wild Dandy. A peppermint, I like. Then I stick it on your fancy. วันนี้มาอัปเดตลำโบทำช่วงล่างใหม่นะครับก็วันนี้พิกิจไม่อยู่ก็เลยให้ผมมาถ่ายแทนอ่าวันนี้เ็าทำอะไรบ้างครับช่างเอกอ๋อวันนี้เราก็ได้ขยายเทขยายเทข,ของ R3 ลายลายครับผมอันนี้เป็น R33 ใช่ไหมพี่ใช่ครับตันนี้เป็น R33 ดูจะกคิเบรกได้ครับนี่ครับมันจะมีเป็นเบรกของ R33 วันนั้นตอนลงไปใส่ R2 ไปอ๋อพอดีข้อมูลผิด ขไอสองกับสามศาสก็คล้ายๆกันคล้ายๆกันใช่ไหมเพ่ใช่ครับแต่มันจะมีแบบบางคนเขาจะเรียกว่า GTS บางคนเขาเรียก GTR เลยครับผมอ่าแต่อันนี้เราของเราเป็น GTS ใช่ไหมพี่ใช่ครับเ,เป็น GTS ครับดูว่เห็นไหมปั๊มเบรกมันจะบ่งบอกปั๊มเบรกหนีสั่นใช่ครับปั๊มเบรกหนีสั่นมันจะบ่งบอกครับผมวันนี้เราก็ขยายแพย์แล้วก็รองช่วงล่างตอนนี้ก็รองไปที่เรียบร้อยแล้วขยายแพร์ยึดช่วงล่างครับฮะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวก็ เดี๋ยวตั้งโช๊คชุดโช๊คพวกนี้เดี๋ยวทุกอย่างจะเปลี่ยนเป็นเป็นอ่าอ่าเป็นชุดสตัดทั้งหมดนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวปรับแต่นี่เราลองเอาเป็นของของธรรมดาใส่ก่อนลองลองดูก้อนใช่ครับก็คือลองดูก่อนลองตั้งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวของที่ใส่เข้าไปเดี๋ยวมันจะเป็นรอยครับแล้วก็เลยต้องเอาตัวนี้ลองก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะวางเบ้าโช๊คพรุ่งนี้จะวางเบ้าโช๊คใช่ไหมครวางเบ้าโช๊คแต่ก็คือปอเช่ก็ทําด้วยเหมือนกันพรุ่งนี้ปอเช่พรุ่งนี้ทำครับผม แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะให้ลูกน้องทําต่ออ่าก็ให้้ใหเลือกมาแล้วก็ทําเบ้าโต๊ะแล้วก็เชื่อมไล้เชื่อมก็รอติดตามนะก็วันนี้ก็ได้อะไรบางเผิวนี้วันนี้ก็ได้ยืดแพรยืดแพรยืดแพรแล้วหาจังหวะที่ว่ามันจะเข้าพอดีกับเครื่องเพื่อจะให้จังหวะเข่านะจังหวะเท่าตนี้ยมันพอดีกันครับก็วันนี้ก็มียืดแพรแล้วก็ได้ลองใส่โช๊คดูวันลองใส่ช่วงล่างแล้วลองโชคดูจาั้เราก็จะยืดแพรับยืดแพรอยู่กับที่ ก็ประมาณนี้สาหรับวันนี้วันนี้ไม่กิจไม่อยู่ผมเลยต้องมารับหน้าที่ถ่ายแทนนะฮะก็ประมาณนี้พรุ่งนี้ก็รอติดตามปอเช่ได้เลยปอเช่แล้วอาจจะมีอันนี้อาจจะอาจจะเบรกเพราะว่าทุกวันเราจะทําทุกวันอังคารอยู่แล้วใช่ทำทุกวันอังคารทุกวันอังคารปอเช่นี่เราก็จะจะททุกวันแหละแต่บางวันบางทีมันมันจะมีงานกระทันหันเข้ามาก็เลยต้องทํางานกระทันหันก่อนแต่เราไม่ได้ดองนะไม่ดองนะคันนี้ทาทุกวันคันนี้ทําทุกวันทาทุกวันก็ช่วงมันจะมีช่วงที่ติดไอ้นี่นานอยู่ใช่ที่เราลงใบเราก็เลยไม่ค่อยได้ถ่าย ช่ื่อนี้ก็น่าจะได้ได,ได้ได้ทำขอบเหล็กขอบเหล็กประตูเพราะว่านจะเป็นขอบยางประตูเลยครับผมกันน้ําเข้าอย่างนี้น้ำไม่เข้าแน่นอนใช่ไหมเ<ช>พี่นน้ำไม่เข้าแนนอนเพราะว่าหลายหลายคนสงสัยว่าแบบรถแปลงอ่ะน้ําจะเข้าไหมคันนี้ก็ไม่เข้านะคันนี้ก็ไม่เข้าห่ะค<ช>ันนี้ขับไปก็ยังไม่เคยน้ําเข้านะใช่อ่าเคยรุยน้าครึ่งล้อกว่าก็รอดเข้านะรอดอยู่รอดอยู่อ่าก็วันนั้นไปจอดจอดรถช่วย จอดรถช่วยแถวแถวไหนนะแถวตามทางที่ไปนครปฐมอ่ะครับาะน่ารถไปโชว์ไปโชว์แล้วฝนตกหนักครับไปจอดช่วยเขานะไอ้รถเข็นรถไปจอดช่วยเข็นรถไปใจน้ำขึ้นล้อกว่าน้ำรึ่งล้อตรงนี้ใช่ไหมพี่ใช่ครึ่งล้อกว่าก็ก็คือก็ก็ไว้ใจได้แหละว่าน้ํามันจะไม่เข้าก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราติดตามคันนี้แล้วก็คันนี้อาจอาจอาจจะทําแต่เดี๋ยวดูอีกทีใช่ดูอีกทีก็เดี๋ยวมาต่อเขาบว่ารถท้องฟาเขาจะให้ ทำคู่กันครับเพราะงานจะได้ขยับไปเรื่อยๆคราวนี้ก็จะเริ่มเริ่มเริ่มไล่ทั้งแต่ที่นี้จังวัดครับอันนี้พี่คาดว่ากีา่เดือนเสร็จพี่อย่างตอน่งออยนาตแรกพี่กีดบอกว่าประมาณห้าหกเดือนวิ่งได้แต่รถจะไม่เสร็จแต่วิ่งได้ตอนนี้เราเราไปไไเราไม่ได้ทำเกือบเดือนนะไม่ได้ทำเกือบเดือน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 แล้วต่อตั้งแต่วันนี้ก็ต้องเร่งนะครับแต่ก็ไม่ต้องต้องมีรายละเอียดด้วยไงใช่ทีเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันเร่งไม่ได้จริงๆต้องมาลือฟื้นเพราะว่า พอช่างก็ใช่ใช่ใช่ประมาณนี้ประมาณนี้โฆษณาก่อนนะครับผมน้ํายากระจัดคราบนี่นะครับถ้าฝังแน่นนะครับดูครับเอย่างนฮะฉีดเข้าไปเลยครับนะครับน้ำยาถ่ายคราฝังแน่นครับผมเนี่ยดูเนี่ยนี่ครับฉีดทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับนะเอาดูครับถ่ายคราฝังแน่นครับมาเราเช็ดให้ดูนี่ครับเราเช็ดดูครับเอาผ้าเช็ดตัวมีแถมผ้าหนึ่งผืนนะครับในกล่องนะครับ นี่ครับออกเลยครับผมออกเลยไหมนี่ครับนี่ออกไหมดูใหม่เลยครับผมนี่ครับเอ๋อันตรงนี้อนตรงนี่ครับเห็นไหมอันนี้นี่นไนี่นี่ครับออกเลยครับเครื่องพลาสติกไรยางนี่ครับพาไปดูคันนี้ก่อนทีก่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทปีส่งเก็บเงินไปทางนี่นะครับดูก่อนเปิร์ลฟูพลาสติกครับผมพลาสติกที่แบบฟิตนะครับผมใช้แบบเจอพลาสติกทิซซี่นะครับพ่นเข้าไปเลยนะฮะนี่นะจะกลับมาดูใหม่เงาช่ำดูใหม่ตลอดนี่ครับพ่นนลยครับทำไมเนี่ยนะครับผมพ่นง่ายไม่เลอะมือนะครับพ่นเข้าไปเลย คนใหม่เหรอคนใหม่ใช่ไหไมนะครับผมคนง่ายเลยอะมือคนพลาสติกนะผมเนี่ยพลาสติกที่เกิดการซีดนะครับผมจะกลับมาใหม่นะครับผมกลับมาใหม่เหมือนซื้อใหม่เลยนี่ดูอ่าเนีย่ยยางรถเนี่ยตีดเข้าไปเลยครับไม่เลอะมือนะครับนะตีดพอน่ายไม่เลอะมือเนี่ยอ่ะให้ดูครึ่งเดียวเนี่ยเห็นไหมดูใหม่เลยไหม